10 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 11 นาฬิกาเศษๆของวันนี้ครับ ภายหลังจากที่จังหวัดบึงกาฬนั้นได้รับฝนพายุยางิ 2 วันซ้อนๆนะครับ มาถึงวันนี้ก็เริ่มที่จะได้เห็นแสงแดดบ้างแล้วครับ ทีนี้เราจะพาท่านมาชมพัฒนาการของทุเรียนต้นที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ต้นเล็กต้นนี้ แต่เดิมนั้นต้นนี้เขามีอาการใบพีใบเก่าใบแก่ของเขานั้นร่วงมากนะครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมา ทีนี้พอช่วงที่ใบแก่เขาร่วงนั้นใบรุ่นน้องเขาก็เกิดออกมานะครับ ก็เป็นการเสียสละหรือว่าสลัดใบเก่าทิ้งออกไป ทีนี้เราก็เลยทำการแก้ไขปัญหาโดยการที่เราเอาจุลินทรีย์ผงมาใส่ข้างล่างนี่นะครับ จะเห็นว่าขณะนี้หลังจากที่เราใส่ผ่านไปประมาณเกือบ 1 เดือนแล้ว ระบบสภาพดินของเขามีความร่วนซุยยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ต่างๆ นี่คือการฟื้นฟูระบบรากฝอยนะครับ เมื่อระบบรากฝอยของเขาเริ่มขยับแล้วเราก็จะเห็นว่านี่ครับ กิ่งแขนงต่างๆ เขาก็เริ่มขยับออกตามมานะครับ นี่คือการทำที่ถูกจังหวะถูกลักษณะถูกขั้นตอนถูกเวลาของเขานะครับ ถ้าหากว่าระบบรากฝอยของเขาขยับออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าแขนงของเขาเขาจะเริ่มออกมาเช่นกัน และในขณะเดียวกันเขาก็จะส่งเสบียงอาหารมาเลี้ยงใบชุดนี้นะครับ จากนี้เป็นต้นไปองค์ประกอบที่จะสร้างความเหมาะสมให้ ต้นทุเรียนต้นนี้พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้า นั่นก็คือเรื่องของสภาพรากและก็เรื่องของอากาศ แสงแดดและอาหารต่างๆนี่ครับ ใบเก่าร่วงไปใบใหม่มาทดแทนนี่ชี้ให้เราเห็นว่าระบบรากข้างล่างของต้นนี้ฟื้นแล้วครับ ขั้นตอนในการที่เราทำให้เขาฟื้นก็อย่างที่บอกมานะครับ เราจะต้อง ใส่จุลินทรีย์กระตุ้นระบบรากนะครับ เมื่อระบบรากของเขาออกมานะครับ ยอดอ่อนเขาก็จะออกตามมา มันคือตัวชี้วัดนะครับ ทีนี้ชุดนี้นะครับ เขาก็จะพัฒนาต่อไปในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อนต่อไป ผ่านพ้นฤดูฝนมาได้เราก็เริ่มอุ่นใจแล้วครับว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตเป็นปกติ ช่วงนี้เราสามารถ รดน้ำหมักพ่นน้ำหมักได้ทั้งทางดินทางใบ ประกอบควบคู่กันไปเลยนะครับ โอกาสที่รากเขาจะเน่าจะแฉะจาก ฝนตกชุกๆนั้นหมดไปแล้วครับ จากนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุเรียนของเราจะพัฒนาการได้เร็วขึ้น ขอแต่ว่าเราส่งเสริมใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมัก จุลินทรีย์ต่างๆทางดินไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ